ชัยนะคะทองดีนะคะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์เอเชียเวลท์นะคะสวัสดีค่ะคุณธวัชชัยคะ
ครับสวัสดีครับพี่ม่อน
เมื่อกี้เคือง Facebook บาง Facebook มาอ้างเรื่องราว DW ผ่านรายการพี่นะคะ
ครับ ครับผม
เคืองมากเลยว่าคุณนิพนธ์แนะนำ DW คุณนิพนธ์ก็บอกโอ้โหไม่ได้พูดเลยบอก DW มันไม่แฟร์แม่
ครับ ครับ
อ่ะ
ฮะ
ของคุณธวัชชัยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ <laughs> ก็วันนี้นะครับหุ้นที่แนะนำเอาหุ้นที่แนะนำเลยไหม
หุ้นมาก่อนกันแล้วกันค่ะ
หุ้นที่แนะนำนะครับปีแลนด์ปิด ถึงจะปิดโลนะครับแต่ว่ายืนกันได้นะครับ 1.73นะครับก็ยังได้ลุ้นขึ้นต่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็แนวโน้มยังดีอยู่นะครับแล้วก็ โพลีนนะครับที่ขายไปแล้วรอรับตอนนี้นะครับมาปิดที่ 2.46 นะครับก็เดี๋ยวรอดูอีกสักวันสองวันนะครับถ้ายืนรับ 2.42 ได้นะครับกลับเข้าไปเล่นเก็งกำไรใหม่ นะครับโดยเป้าต่อไปนะครับก็คือ
ค่ะ
2.88 นะครับแต่รอรับนิดนึงถ้ายืน 2.42 ได้
อืม
วันสองวันนี้นะครับเดี๋ยว กลับไปเล่น block trade อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวพาเล่น block trade นะครับ
ค่ะ อ่า
ครับผม
มีบีแลนด์แล้วก็ TPI โพลีน
ใช่แล้วก็สเต็กยังเหมือนเดิมนะครับสเต็กเนี่ยปิด 27.75 ก็ยังอยู่แถวโซนเดิมนะครับที่เราเปิดไว้ 27.7 27.75 28แถวนี้นะครับ
ค่ะ
ครับก็ยังเล่นได้เพราะว่าลุ้นยิงอีกช็อตหนึ่งนะครับแล้วยังไม่หลุดจุด stop loss ที่27 บาท นะครับครับแต่ละตัวมีจุด
ค่ะ
stop loss นะครับถ้าเล่น block trade เนี่ยนะครับสเต็กเนี่ยจุด stop loss คือ27นะครับบีแลนด์จุด stop loss คือบาท70
ช้าๆค่ะไม่ฟังไม่ทันค่ะ
โอเคสเต็กนะครับจุด stop loss นะครับ27 บาท นะฮะบีแลนด์จุด
ค่ะ
stop loss บาท70นะครับ
บาท70ค่ะ
ใช่ใช่ CK นะครับจุด stop loss 30 บาทนะครับตอนนี้ทุกตัวก็ใช่ตอนนี้ทุกตัวก็ยัง
30 บาทค่ะ
เก็งกำไรได้ยังไม่หลุดจุด stop loss นะครับ
ค่ะ
ก็มีโพลีนที่ย่อลงมาเพราะเราปล่อยไปตั้งแต่สัปดาห์ศุกร์ที่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวย่อลงมาเดี๋ยวหาจังหวะรับแล้วก็เล่น ยิงอีกช็อตหนึ่งนะครับขึ้นไปปิด gap ที่278 288นะครับ
ค่ะ
ครับผม ครับ
นั่นก็สำหรับท่านที่เทรด block trade บีแลนด์ TPI โพลีน
ครับ
สเต็ก CK ก็วางจุด
ใช่ใช่
stop loss ให้แล้วนะคะ
ใช่แล้วครับแล้วก็ ถ้าใครสนใจนะครับที่จะฟังสัมมนาดีๆนะครับ
ค่ะ
เวิร์กช็อปนะครับของ Block Trade และ
ค่ะ
Calendar Space นะครับผมยินดีที่จะแชร์นะครับก็
ค่ะ
โทรเข้ามาได้ครับพี่ม่อน
ค่ะเบอร์อะไรคะ
นะครับ เบอร์ตรงเลย 0970086265 นะครับเบอร์ผม นะครับจะจัดเวิร์กช็อป
097
0970086265 นะครับ
6265ค่ะ
ใช่จะจัดเวิร์กช็อปแบบ Exclusive อ่ะก็คือคลาสแบบ 4-5 ท่านอยากถามอะไรถามได้เลย นะครับครับ
ค่ะ
วิธีเล่น logic เดี๋ยวแชร์ไอเดียในการเทรด block trade แล้วก็
อ่ะ
Calendar Space
คุณนิพนธ์บอกว่า
พี่ม่อน
block trade แฟร์กว่า DW ใช่หรือเปล่า
เห็นด้วยครับ <laughs> เห็นด้วยกับอาจารย์นิพนธ์เต็มๆเลย
แกบอกว่า DW อ่ะโบรเป็นคนออก
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
จริงๆคือผมอธิบายอย่างนี้ว่าจริงแล้วเนี่ยทั้ง DW แล้วก็ Block Trade นะครับ
เออ
จริงๆมันก็คือเป็นโต๊ะของโบรกเหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่ว่าวิธีเทรดเนี่ยนะครับมันจะต่างกันเพราะ
ค่ะค่ะ
DW เนี่ยคือ option นะครับ option เนี่ยเทรดบนพรีเมียมนะครับแล้วที่พรีเมียมเนี่ยโต๊ะเขาก็จะคิดเรื่องของ
ค่ะ
time charge time decay พรีเมียมเข้าไปซึ่งในพรีเมียมตรงนี้ที่เขาชาร์จเข้าไปเนี่ยซึ่งเป็น
ค่ะ
time มันมี time decay เยอะนะครับเพราะว่าเขาคิดทั้งดอกเบี้ยแล้วคิดทั้ง
ค่ะ
implied vol
กินบนกินล่าง
นะครับ โอ้โหคิดแบบใช่แล้วก็แบบ
ภาษา
bid offer แบบมันห่างกัน นะครับ
ค่ะ
ครับส่วน block trade เนี่ยนะครับ คือคิดแบบแฟร์ๆก็คือคิดแต่ดอกเบี้ยซึ่งดอกเบี้ยเนี่ยแต่ละโบรกแต่ละโต๊ะเขาแข่งกันเนี่ยฮะมันก็จะมีโต๊ะที่แบบ
ค่ะ
6% 7% 8% งั้นเราเลือกได้เลยครับว่าเราเจอโต๊ะดอกเบี้ยต่ำๆเนี่ยเราก็เล่นโต๊ะดอกเบี้ยต่ำๆนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับผมงั้นมัน DW เนี่ยมันชาร์จแพงนะครับแต่ว่า
ค่ะ
block trade เนี่ยชาร์จตรงๆแล้วเล่นง่ายเพราะว่ามันคือ future ที่เทรดบนราคาหุ้นเลยงั้นดูง่ายมากครับไม่ต้องไปคำนวณว่าพรีเมียมเท่าไหร่เวลาเหลือเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับครับตรงๆผมว่าแฟร์กว่าเยอะนะครับ
ค่ะ อ๋อ อืม อ่ะ
ครับผม
แล้วเม็ดเงินที่ใช้ในการเทรดระหว่าง block trade กับ DW ค่ะเหมือนแตกต่างกันยังไงไหม
คือไม่ได้ต่างหรอกครับก็คือมันเป็นอนุพันธ์น่ะใช้เงินน้อยหมดแหละมีเลเวลเลทหมดแหละนะครับอย่าง
ค่ะ เออ
B-Land นะครับ1บล็อกนะครับที่ผมแนะนำให้เล่นเนี่ย
ค่ะ
1บล็อกใช้เงินนะครับเงินลงทุนซึ่งเป็นหลักประกันเนี่ยนะครับเพียงแค่เอาขั้นต่ำนะครับ 15,200 นะครับก็เทรด B-Land ได้1บล็อกละถ้าหุ้นตัวเล็กๆนะครับนะแต่ผมก็ไม่แนะนำว่ามีเงิน 15,200 มาเทรด B-Land 1บล็อกนะครับคุณจะวางเผื่อๆไว้หน่อยนะครับสัก 3-4 หมื่นเอาไว้เผื่อเป็นแรงเหวี่ยงนะครับคือไม่อยากให้ใช้เลเวลเลทมากไปนะครับ
ค่ะ อืม
คือก็ใช้เงินน้อยเหมือนกันนะครับสำหรับหุ้นตัวเล็กๆนะ
ค่ะ
ครับตัว block trade เนี่ยเทรดได้เหมือนกัน
สมัยก่อนพี่มีความเข้าใจว่า DW เบี้ยน้อยหอยน้อยเทรดได้ดี
ครับ
ที่พี่เคยทำมานะฮะแต่ตอนหลังมันก็มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะฮะ
ครับ ครับผม
ว่าถ้าเปรียบเทียบกับ block trade แล้ว block trade ดีกว่า
ดีกว่าครับก็คือ
ค่ะ
ผมทำ product มานะครับผมก็จะรู้ว่า DW ออกยังไงนะครับแล้วก็เทรดกันยังไงนะครับโต๊ะเขาเล่นกันยังไงโต๊ะ Market Maker นะครับ
ค่ะ
block trade ผมก็ดูมานั่นแหละก็คืออย่างที่บอกแล้วบอกอีกอ่ะก็คือแบบผมเลิกเล่น DW ไป 4-5 ปีแล้วอ่ะ
โอ้พี่ก็เพิ่งเห็นนี่แหละว่ามันไม่ได้
ครับ ครับ ใช่ผมว่าคือยิ่งถือนานนะครับดี
อืม ไม่ได้ประโยชน์
คือยิ่งถือนานถ้าถือนานนะถ้าเทียบ DW กับ Block Trade นะครับ
ค่ะ
DW Time Decay มันหายไปเลยนะ
กินทุกวันโดนกินไปทุกวัน
ในแต่ละวันอ่ะ โดนกินไปทุกวันแต่ที่ถ้าถือ block trade นะครับถือนานก็โดนแค่ดอกเบี้ย 6%
ค่ะ
นะครับโต๊ะอย่างโต๊ะที่ผมใช้บริการเนี่ยก็ผมก็เลือกดอกเบี้ยได้อะผมใช้บริการหลายหลายโต๊ะไงบางโต๊ะก็8บางโต๊ะก็7บางโต๊ะก็6
ค่ะ อืม
นั้นผมก็ มันก็ต่อรองกันได้ผมก็โต๊ะที่ต่ำที่สุดนะครับก็ได้ดอกเบี้ยถูกอย่างเงี้ยนะครับถือ
อ่า พี่ไม่ต้องเปิดโต๊ะพี่เทรดเองอะ
ครับก็ เดี๋ยว
Single Stock Future
คือใช่คือเราไม่ต้องเปิดโต๊ะไงคือเราไปใช้บริการแล้วเรามีอำนาจต่อรองไงครับว่า
ค่ะ
คือเราเป็นคือเขาตลาดเขามันมีหลายโต๊ะไงเขาแข่งกันลดดอกเบี้ยให้เรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับงั้นหน้าที่เราก็คือเลือกที่ดีแล้วถูกนะครับ
ค่ะ <laughs> อ้าวได้ความรู้
ครับผมแค่นั้นเอง
ซึ่งสมัยก่อนพี่ก็ตามในเรื่องราว
ครับ
DW แล้วนะพี่ก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่อ่ะ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวก็ศึกษาข้อมูลกับคุณธวัชชัยฮะนักลงทุนเบอร์จองสัมมนาพิเศษกับคุณธวัชชัย
ครับ 0 0 097 008 6265นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็
อืมอืม
เหมือนมานั่งคุยกันนะครับแชร์ความรู้นะครับผมก็จะแชร์ความรู้เรื่อง Product นะครับแล้วก็วิธีเล่นวิธีเก็งกำไรนะครับแล้วก็วิธีคิดของผมว่าเฮ้ยที่ผมแนะนำออกรายการเนี่ยนะครับผมใช้ logic อะไรในการ trading นะครับก็จุดเข้าคือจุดออกแล้วผมหาแต่ละจุดเข้าจุดออกยังไงนะครับก็เดี๋ยวผมก็แชร์ในเวิร์กช็อปนั่นแหละนะครับ
ค่ะ สัมมนาเรื่อง block trade นะฮะ
ใช่ใช่ครับ
อ่ะลองเลือกดูสำหรับนักลงทุนไทยในตอนนี้ก็ต้องบอกได้ว่า ต้องมีความรู้กันเยอะๆในเรื่องราวของการเทรดนั่นเองนะฮะ
ครับ
อ่ะก็พี่ก็เรียนรู้หมดทุกเรื่องแหละตอนนี้แต่พอเรียนแล้วอะไรไม่ได้เราก็ไม่ต้องเอาอะไรที่ดีเราก็ตามอันที่ดีต่อไปนะฮะ
ครับครับ ครับครับ หายโกรธยัง <laughs> อืมครับพี่ม่อนหายโกรธยัง
เราก็เลือก ฮะโกหายโกรธแล้วเขาลบของเขาออกไปแล้ว
หาย
มามั่ว
<laughs>
นิสัยไม่ดีมาอ้างเขา
ครับ
เขียนเหมือนให้พี่นิพนธ์บอกบังเอิญพี่นิพนธ์อยู่ในรายการพี่พอดีเลยถามแกบอกพี่แนะนำบอกแกบอกไม่ได้แนะนำนะพี่ไม่เคยเชียร์ให้เทรด
เออ
DW มันไม่แฟร์แกบอกอย่างเงี้ย
ครับผม
ไปซื้อ block trade ดีกว่าแกบอกมันก็ไล่ตามราคาหุ้น โอ้โหมั่วจังเลยน้องน้องอะไรคนเมื่อกี้
ใช่ใช่
โอ้โห
ครับ
อ่ะ
ฮะ
พอละ
<laughs> โอเคครับพี่ม่อน
ค่ะอ่ะ
ครับผม
ไม่ดีไม่ดีผิดพรบคอมพิวเตอร์นะจะบอกให้
โอเค
มาอ้างเขา ได้เลยได้เลย
ครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคุณต้อง
โอเคครับพี่ม่อนสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดี